อรุณสวัสดิ์เต้าเต๋อจิง เผยแพร่วันที่ 4 พฤษภาคม 2568 ชำระล้างอยู่เสมอ จะสื่อเชื่อมกับความราบรื่น สิ่งอุดตันทั้งหลาย ล้วนมาจากจิต สิ่งว้าวุ่นกังวลใจ มักมาจากการทำเรื่องง่ายให้เป็นเรื่องยาก ปัญญาอันล้ำเลิศ คือการทำเรื่องยากให้เป็นเรื่องง่าย ดังนั้นจะต้องไปตัดทอนสิ่งที่เกินความจำเป็นออกไป เมื่อจิตสงบ จึงสามารถให้อภัยทุกสิ่ง และชำระล้างสิ่งขุ่นมัวทั้งหลาย จิตที่ใสสะอาด จึงสามารถสะท้อนความจริงให้เด่นชัด การชำระล้างคือวิถีการฝึกฝนที่สำคัญ ดังนั้นชำระล้างจิตให้ผ่องใส จึงสามารถเปิดช่องแสงให้สว่างไสวอีกครั้ง กวาดล้างให้สะอาด จิตจึงโล่งสบาย จิตที่โล่งสบาย เทพในจิตจึงหวนกลับมา ยึดมั่นในคุณธรรมอยู่เสมอ จะสื่อเชื่อมกับความอิสระเสรี ทุกสิ่งที่เกิดขึ้น ล้วนหนีไม่พ้นกฎแห่งกรรม โชคลาภล้วนมีเหตุปัจจัย ดังนั้นจงสร้างคุณธรรม และปลูกหว่านเมล็ดพันธุ์แห่งโชคลาภกันเถิด แต่ละคนล้วนมีคุณภาพชีวิตเท่ากับบุญบารมีที่ได้สร้างไว้ ท่ามกลางบุญบารมี คือความอิสระเสรี และความผาสุก นอกเหนือจากนี้มีแต่หายนะ เราต้องให้ความสำคัญกับพลังอันยิ่งใหญ่เกรียงไกรของการยึดมั่นในคุณธรรม เพราะคุณธรรมอันหนาแน่น ล้วนสื่อเชื่อมกับทุกความเป็นไปได้ที่ไร้ขีดจำกัด การยึดมั่นในคุณธรรม คือการใช้จิตที่จริงใจไปแผ่เมตตา จิตที่จริงใจ จะสร้างสรรค์คุณงามความดี นับหมื่นนับแสน เมื่อนำการยึดมั่นในคุณธรรมอยู่เสมอ ไปใช้ในชีวิตประจำวัน เส้นทางชีวิตจะขยายกว้างขึ้น จิตก็ยิ่งอิสระมากขึ้น อรุณสวัสดิ์ ความคิดแวบแรกของความเมตตา สรรพสิ่งล้วนก่อคุณงามความดี ความคิดผุดขึ้นแวบแรก ก็พบเห็นข้อบกพร่องของคนอื่น จึงเป็นข้อบกพร่องอันยิ่งใหญ่ของตน ความคิดผุดขึ้นแวบแรก ก็พบเห็นความดีงามของผู้อื่น จึงเป็นความดีงามของตน อาจารย์เจ้าเมี่ยวกั๋ว